แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นปู่บ่ลูก
แม่นครับ
เห็นหยัง
เห็นงูครับ
โอ้ยตู
โอ้ โตโคตรใหญ่ครับ
ส่ำใดส่ำใด
โอ้ ส่ำแขนเลยครับนี่ครับ
บ่ตู
โอ้ย่านบ่
ลูกหลานก็บ่กล้าไปคือกันเนาะ
โอ้ ย้านเลยครับ ดับไฟแล่นเลยครับ
มาขอเบิ่ง
เหรอ
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
โอ้ย งวดน่ะน้องคิวให้แม่นแม่นงวดออกแปดเจ็ดเนาะอันฝันจังใดก่อฝันเห็นปู่ลานพญานาคเพึ่งพ้อกันเด้พี่น้อง
อืม
ฝันว่า อั่น เพิ่นมาบอกเลขนี่ล่ะครับ
เออ ไปไต่เขียดบ่ที่แรก
ครับ
ฝันหรือเรื่องจริงที่เห็น
เรื่องเออ
ปู่นะ
เรื่องจริงครับ
อืม
ที่ว่าเห็นปู่ยืนอยู่หั่นนะเห็นอีหลีบ่น้องคิว
เห็นอีหลีครับ
อืม
อืมบัดที่นี่ปู่เพิ่นว่าจั่งใดของวดนั้น
เพิ่นว่า อั่น สิมาบอกมึงเด้อ มึงไปบอกแม่มึงซื้อเด้อ เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยว่า
718บ่เหรอ
แม่นครับ เจ็ดหนึ่งแปดครับ
อืมมันออก87งวดนั่นน่ะ <coughs> บัดนี้ก็บ่ได้พ้อน้องคิวจักเที่ยบ่พ้ออั่นงวดที่แล้วบ่พ้อเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาหางวดนี้ก็เลยให้น้องคิวคืนไปขอปู่อีก ไปมาเมื่อกี้บ่น้องคิว
แม่นครับ
ไปพ้ออิหยังก่อบ่หั้น
ไปพ้องูแหล้วครับ
เอ้า ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งพ้องูไปลานพญานาคน่ะ
อั่น ไปจุดธูปนี่ล่ะครับ อั่น งูทำทานตัว
ตัวใหญ่ปะ
ตัวส่ำแขนเลยครับ
โอ้โห
เอ้า ไปจุดธูปน่ะ
ครับ
เลยไปพ้องูทำทานมันเป็นลักษณะใดคือว่างูทำทาน เป็นสีแบบใด
อั่น สีเหลืองดำครับ
เหลืองดำ
ครับ
มันโดดใส่ไฟเหรอหรือว่าไง
แม่นครับ มันดูดสายไฟครับ
โอ
โตส่ำใดลูก
้
ตัวส่ำแขนเลยล่ะครับ
โอ้คือโตใหญ่แท้โตส่ำแขนเลยซุเที่ยบ่เคยเห็นงู
ครับ
ไปขอเลขมื้อนี้เลยเห็นงู
แม่นครับ
แต่ว่าก่อนน้องคิวสิไปเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่นอยากบอกเลขแล้วเพิ่นว่า แม่นบ่ลูก
อืม
แม่นครับ
เป็นจั่งใดอยากบอกพร้อมพร้อมบอกบ่มื้อนี้
แม่นครับ
อยากบอกตัวไหนในในความรู้สึกเรา
อืม
ก่อนก่อนที่จะไปเนี่ยอยากบอกตัวไหนลูก
ห้า
ก่อนที่จะไปอยากบอกตัวใด
อยากบอกห้าสองสองครับ
อ่าสองสอง
อืมโอ
อืมเอาทำทำไมถึงอยากบอกตัวนี้ลูกนึกอยาก
้
ผมว่า
บอกบ่หรือว่าไง
แม่นครับ มันงามครับ
มันงาม
อืมบาดนี้ก็เลยว่าไปขอปู่ก่อนไปบักหลาบักหลาเคยไปขอปู่ได้นะ
อืม
ก็เลยไปไปไปเมื่อกี้เลยนี่ แต่ว่าก็แจ้ง FC จักหน่อยเพราะว่า อั่นเพิ่นเป็นตั้งชื่อใหม่แล้วเด้อค่ะ อันคือขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วชื่อ ลานธรรมนาคเทวี เปลี่ยนชื่อแล้ว
อืม
จ้ะจากลานแม่เบิกทรัพย์เนาะจ้ะ
เออ
เป็นลานธรรมนาคเทวี อาจารย์ต้อมเพิ่นตั้งให้เนาะค่ะเนาะบัดนี้น้องคิวผู้ซื้อปู่เห็นปู่แม่นว่า
ครับ
บ่ได้ไปนำเด้อว่าหั้นเนาะ
ตัวใหญ่เลยบ่ลูก
โอ้ ใหญ่เลยครับ
โอ้กะจะไปนอนอยู่นั่นหรือว่าไง
ว่าอั่นสิไปจุดธูปขอเพิ่นล่ะครับ
อ่า
บัดนี้ อั่น ย่างออกมาเห็นแต่โดดใส่ไฟเลยครับ
โอ้แล้วจุดได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
อื
อื
ม
มจุดธูปได้ตัวใดลูก
ห้าหนึ่งสองครับ
โอ้ได้หาหนึ่งสองแต่ตอนสิไปนี่คือสิตั้งใจสิบอกหาสองสอง
แม่นครับ
โอ้ตัวเดียวเองเนาะ
อ้าวมื้อนี้บ่ทันได้เตรียมพร้อมเด้ อั่นก่อนน้องสิไปขอเลขนำปู่น่ะเพิ่นบอกว่าจั่งใดก็พร้อมพร้อมบอกเลขแล้วติบ่ลูก
แม่นครับ พร้อมบอกเลยครับ
อืม พร้อมบอกเลขแล้ว
โอ้
แม่นครับ
อยากบอกแห้ง
อยากบอกแรงอยากดังบ่งวดนี้อยากดังบ่
แม่นครับ อยากอยู่ครับ
โอ้บักหลาอยากได้หยังคันมันถูกนี่
ได้มอไซค์ครับ
โอ้อยากได้มอเตอร์ไซค์
โอ้ บักหลาอยากได้มอเตอร์ไซค์น้องคิว
ปาด ก่อนก่อนไปก่อนไปนี่คือน้องอีคิวบอกว่าอยากบอกนะลูก
ครับ
อยากบอกเลขบ่ลูก
แม่นครับ
อืม
อืม
คืออั่นบักหลาความในใจนี่ที่มาบอกเลขอั่นแม่เบิกทรัพย์นี่คือ บักหลาซื้อบ่เป็น
แม่นครับ
อยากแต่ว่าอยากได้หยังเกาะ
ได้มอไซค์ครับ
อยากได้มอเตอร์ไซค์
ก็เลยอยากมาบอกเลขก็เลยจะไปจุดธูป
แม่นครับ
เออ
ให้
ครับ
ก็เลยไปเจองูก่อนแต่ว่าก็จุดจุดจุดดู
เออ เป็นจั่งใด
จุดแล้วครับ
จุดแล้ว
แม่นครับ จั่งมาเห็นครับ
โอ
มัน้เป็นจั่งใดงูมันสิโดดใส่เลยติ
แม่นครับ มันมักไฟครับ
เอ้างู
เอางูพวกนี้มักไฟเหรอ
แม่นครับ
เขาเรียกงูหยังลูก
งูนำทานครับ
เอ้างูทำท่ามันเป็นลักษณะสีหยังเกาะ
สี อั่น ดำเหลืองครับ
โอ้ย โอปอย้านแม่นโตนั่นอยู่โต
ตัวน้อยๆสมัยก่อนนะเนาะ
สมัยเปิดร้านใหม่ๆน่ะ ตัวน้อยๆวงกลมอะ
อยู่ที่เท่าแขนแล้วบ่ลูก
ตัวส่ำใดได้ยกให้เบิ่งแหน่
แม่นครับ ส่ำแขนเลยครับ
โอ
โอ้
ไหนได้ย้กยกข้างยกข้างขอถ่ายรูปแหน่
อืม
เอามือจับแหน่ลูกส่ำแขน
นี่ครับ
โอ้ มันเป็นลักษณะนี้ส่ำแขนส่ำแขนพี่น้อง
โอ้
ด้วยความอยากได้มอเตอร์ไซค์เลยไปขอปู่
แม่นครับ
อยู่ลานนั่นถ้ำนาคเทวี
เออ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะ เบิกทรัพย์
เอาตอน ตอนแรกบอก
เออ
พ่ออยากปล่อยแล้วเห็นปะ
เออ
เอออืม
ก็เลยให้ไป บอกปู่ก่อนย้านบ่แม่น
อยากปล่อยตัวไหนลูกใจเนี่ยอยากปล่อยตัวไหน
อยากไป ห้าสองสองครับ
โอ
อ่าอืม้ใจอยากปล่อยหาสองสอง
แล้ว แล้วไปจุดธูปได้ตัวไหนทีนี้
ได้ อั่น งวดนี้บ่ครับ
เมื่อกี้นี่
อืม
ได้ห้า หนึ่งสองครับ
ห้าหนึ่งสอง
หาหนึ่งสองก็เลยไปพ้องูทำเขาเอิ้นงูอิหยังก็ลูก
งูนำทางครับ
ความอยากได้มอเตอร์ไซค์ก็เลยไปขออยู่ลานพญานาค
อืม
แม่นครับ
ลานธรรมนาคเทวี
อืม
ค่ะซึ่งเป็นลานธรรมเบิกทรัพย์นี่ล่ะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่าอาจารย์เพิ่นได้ตั้งชื่อให้เพิ่งตั้งชื่อแล้วมื้อนี้เด้
โอ้คิวเจอเลยบ่คิว
อยู่
แม่นครับ
เป็นหยังคือให้น้องได้ไปขอเพราะว่าแรกๆเลยบักหลาไปพ้อปู่ยืนอยู่จั่งใดก็ลูก
โอ้ ยืนกำแหมนเฒ่าอยู่ครับ
อุ้ย ใส่ชุดสีหยัง
สีขาวครับ
อยู่ลานนาคพญานาคเราเนาะ
แม่นครับ
ตอนนั้นบักหลาไปอิหยังก่อตอนนั้น
ไปเล่นครับ กับ อั่น งวดนั้นไปไต่อึ่งครับ
โอ้ ไปพ้อยามฝนนี่ล่ะ
แม่นครับ
บักหลาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โอ้ แล่นเลยครับ
โอ้แล่นเลย
แม่นครับ
โอ้โธ่น้องคิวเด้อพี่น้องแล่นเลยว่าซั้นคักแท้ก็คือบ่เคยพ้อบักหลาบ่เคยพ้อจักเที่ย
แม่นครับ
อือคือช่วงนั้นก็บ่ทันได้เข้ามาหาเบิกทรัพย์เดะ
อืม แต่วันเนี้ยแกอยากบอกแกอยากบอกมากเลยวันนี้นะแกก็เลยไปจุดธูปเออ
มื้อนี้ว่างไหม งวดนั้นบอก87ถูกเดะ
ใช่
718มันออก87เลาบอกให้ตัดเอามื้อน่ะจับคู่ให้อยู่
ขณะนี้ก็เวลาประมาณสักสองทุ่มกว่าเด้อน้องรีบมาบอกเลย
เออ แต่ว่างวดที่แล้วน่ะ น้องไม่ได้มา
อืม
น้องไม่อยู่บ้าน น้องไปสงกรานต์น้องก็มาก็เลยบ่ได้บอืก
อ ม
งวดนี้อั่นขอเสียงแหน่อยากดังบ่ลูก
แม่นครับ
อยากได้หยังก่อเว้าแรง
อืม
อยากได้มอไซค์ครับ
โอ
โอ้อยากได้มอเตอร์ไซค์
้ เอาเป็นกำลังใจให้เด้อแตกสามตัวเอางวดที่สองนะน้องให้ค่ะ
เออเอา ยกสูงๆนะลูก
อืมอันนี้เพิ่นจดมาพร้อม
โอ
นี่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าส้องห้าหนึ่งห้าหนึ่งสองเลขมัดห้าสองสอง
อันนิ่งๆลูกนิ่งๆ
จับนิ่งๆรวดเดี๋ยวอันที่ซูมมาดอกลูกบักลาอยากได้มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะน้องบ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่พี่น้อง เวลาสิมาหาแม่เบิกทรัพย์คือน้องย่างมาประมาณสักสองกิโลนี่ล่ะบ้านเพิ่น
อืมครับ
อยู่ไกลอยู่
เอานิ่งๆลูกนิ่งๆเอาแคปหน้าจอนะครับผม
เออบ้านเพิ่นก็อยู่ไกล
แนวทางน้องอีคิวนะครับ หายไปเพิ่งจะมาเนี่ย <laughs> ตามหากันอยู่ว่า <laughs> หายไปไหนนะครับเอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของน้องเนาะ
แต่ว่าอันเว้าก็เว้าเนาะโอปัวคันเกิดว่าน้องอีคิวบอกถูกงวดนี้นะ ถ้าบักลาฝันกลับมาบอกแม่อีกแน่เด้อ
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าถูกงวดนี้นะสิพาน้องสินำไปแหมสินำก้นไปเอากลางคืนโลดเรามักไปเอากลางคืนแหมเราเห็นปู่
อืม เอ
อือเมื่อ
แม่นครับ
โอ
เป็นหยังคือดับไฟ
้
มันไล่ไฟแหมครับ
เอ้ามันมักไฟบ่ลูก
แม่นครับ
เออเฮาก็รู้เดะนี่เนาะ
อืม
เอางวดนี้ปังปังให้สำเร็จเด้อคันแม่นฝัน อย่าลืมมาฟ้าวมาบอกเด้อลูก
งูเจ้าที่หรือเปล่าฮึ
ครับ
โค้งสุดท้ายนี่ห้ามลืมเด้อ
เนาะ
ครับ
งูเจ้าที่บ่บักหลา
โอ้ ย้านแม่นอยู่ครับ
ตัวใหญ่เลยบ่ลูก
แม่นครับ
อืมเคยเห็นจักเที่ยบ่อยู่หั่น
อืม
บ่ครับ เห็นเที่ยแรกนี่ล่ะครับ
มีแต่อันน้องผู้กันเนาะ
ครับ
น้องผู้กันเห็นงูหยังเกาะ
เห็นงูสองหัวครับ
หัวขวัญหมู่ว่าซั่นติ
แม่นครับ
อืมอืม
เจอนำเจ้าของบัดนี้
โอ้ นี่ตัวโคตรใหญ่ครับ
เออตัวโคตรใหญ่
เป็นแนวทางเนาะน้องเนาะ
เอาขอบคุณน้องอีคิวนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับแนวทางเนาะ
เห็นชัดไหม
เอาชัดอยู่นะครับขอบคุณครับ
ยามวันสิบ่ค่อยออกเนาะ ออกกลางคืน.